แต่ตอนนี้ครับอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เขียนหนังสือสุขสวยและรวยโคตรพี่กาละแมร์เองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะว่านค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับถามเลยแล้วกันพี่
ค่ะ
สุขสวยและรวยโคตรยังไงครับ
ตามชื่อหนังสือเลยครับก็คือว่ามันเป็นสามพื้นฐานที่ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงอะค่ะมนุษย์ทุกคนก็อยากจะมีถูกไหม
ต้องการ ครับ
ทุกคนอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขทุกคนอยากจะสวยขึ้นหล่อขึ้นมีสุขภาพดีขึ้น
ครับ
และทุกคนก็อยากจะรวยขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อแมนทำแล้วค่ะแล้วก็พอทำแล้วมัน work อะ
อืม
เหมือนเราใช้อะไรดีแล้วบอกต่ออะ
ครับ
เฮ้ยกินอะไรกินอะไรอร่อยแล้วอยากจะบอกเพื่อนเฮ้ยมากินร้านนี้ดิวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกันคือเราลองผิดลองถูกลองทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มาหลายๆวิธีแล้วก็จนมาเจอวิธีที่มันแบบเฮ้ยมันสบายๆกับชีวิตแล้วมันไม่ได้ถามว่ามันยุ่งยากไหมแรกๆมันอาจจะเป็นแค่การปรับตัว
ครับ
อย่างเช่นเรื่องแบบวิธีคิดต่างๆเนี้ยคิดยังไงให้มันสบายใจ
<laughs>
ทุกคนมันมีความทุกข์อ่ะ
ครับ
ทุกคนมันมีเรื่องเข้ามาทุกคนมันมีเรื่องผิดหวังเสียใจเราก็มีเหมือนกัน
ครับ
แต่มันมีวิธีการปรับความคิดเล่มนี้บอกไว้ หรือว่าวิธีการแบบสวยอ่ะคือเกิดมาไม่ได้สวยไงใช่ปะทุกคนเกิดมามันก็อยากจะดูดีขึ้น
ครับ
ผู้หญิงอ่ะคือแบบยอมทรุดไม่ยอมโทรมอ่ะเข้าใจป่ะ
<laughs> คิดออกคิดออก
คือแบบกูยอมตายเว้ยแต่ถ้าเยินเนี่ยไม่ได้แต่ว่าเราควรใช้วิธีมันถูกต้องนะ
ครับ ที่ไม่ใช่ไปทำศัลยกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่หรือแบบว่าเสียตังค์มากมาย
ครับ
อันสุดท้ายคือเรื่องความรวย
อืม
คือก็เกิดมาก็ไม่ได้แบบ แม่เป็นนะอะไร
มหาเศรษฐี อะไร
พ่อไม่มีที่แถวสุขุมวิทอะไรเงี้ยไม่มีแต่ทุกคนสามารถรวยได้ด้วยตัวเอง
อ่า
แม้กระทั่งเป็นผู้หญิงก็ตามนะ
ครับผม
เพราะผู้หญิงบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยช่างเหอะไปหาผัวรวยเอาแล้วกัน
<laughs> จริงจริง
ซึ่งใน
ในปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้ว
ใครล่ะคนไหนผู้ชายรวยจริงมีจริงไหม
ครับ
หรือผู้ชายรวยจริงเขาก็ไม่ได้โง่หรือเปล่า
อืม
ที่จะมาให้ผู้หญิงจับกันง่ายๆ
ครับ
จริงๆแล้วเรามีศักยภาพที่
สามารถทำมันได้ด้วยตัวเอง
ถูกต้อง
ซึ่ง
แล้วมันภูมิใจกว่า
ครับนั่นหมายความว่าหนังสือเล่มนี้มาจาก แรงบันดาลใจมาจากตัวพี่แม่เอง
ใช่
ว่าที่เรียนรู้อะไรในการจะเขียนออกมาในเป็นเล่มนี้
ใช่ ถูกคือเราว่าเราก็ไม่เคยรู้เรื่องการเก็บเงินมาก่อน
ครับ
เมื่อก่อนบวกเลขได้แค่2หลัก แค่นั้นเก่งละ <laughs> อุ้ยเจอภาษีเข้าไปหงายหลังตึงโอ้ตายแล้วทำไมอะไรกันขนาดนี้
โอ้ เยอะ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 
คนเราที่แบบว่าโอ้ไม่กล้าไปแบงก์อ่ะอุ้ยอันนี้ซื้อกองทุนหุ้นทองคำอุ้ยคืออะไรยังไงงง
ผมเป็นเดี๋ยวผมต้องเอาเล่มนี้ไปอ่าน
เพราะเรากลัว
ครับ
เรากลัวเพราะเราไม่รู้พอเราไม่รู้เราก็รู้สึกว่าอู้ตายแล้วมันเป็นเรื่องยากจังเลยมันเป็นเรื่องแบบโอ๊ยเราทำความเข้าใจไม่ได้หรอกไม่จริง
เออเออ
เราผ่านตรงนั้นมาแล้ว
ครับ
คือแบบ เฮ้ยเงินของเราอะ เราต้องบริหารจัดการด้วยตัวเองสิวะ
อืม
เราทำมาหากินมาได้เหนื่อยยากเนี่ยแล้วเราจะเอาเงินเราอะไปทำงานยังไงต่อ
ครับ
แล้วเราก็จะอ๋อเราจะไม่กลัวละโอ้เงินมันไม่ได้หายนะอ๋อมันต้องเอาไปลงทุนแบบนี้สิ
ครับ
ผลตอบแทนมันจะได้มากขึ้น
กับ
เราเหนื่อยแล้วเงินเราก็ต้องช่วยเราทำงานด้วย
โอเค
คือยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ก็รวยเร็วเท่านั้น
ครับผม
คือมันไม่ได้เราไม่ได้บอกว่าเรารู้สึกว่าเงินคือพระเจ้าหรือบูชาความรวยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องการความมั่นคงในชีวิต
ครับ
วันดีคืนดีน้ำจะท่วมอีกบ้าง
อ๋อต้องใช้เงินในการซ่อมแซมบ้าน
ถูก แล้วเดี๋ยวไม่มีงานทำอีกปะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครรู้ว่าข้างหน้า
ถูกแต่เราสร้างความมั่นคงได้ด้วยตัวของเราเอง
ครับผม ซึ่งจริงๆในใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆพี่แม่เนี่ยเขียนหนังสือมาถึง18เล่มแล้วเล่มนี้เป็นเล่มที่19
ใช่ ถูก
นั่นหมายความว่าเล่มนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าบทสรุปอันหนึ่งในเรื่องราวชีวิตของพี่แม่ว่าเรียนรู้อะไรมาบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ก็เป็นถือว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะว่า อายุ35ใช่ไหมก็ได้กลั่นกรองในการใช้ชีวิตเนี่ย
ครับ
ผ่านมาเป็นหนังสือเล่มนี้ โหกว่าจะคิดได้อะอย่างเรื่องแบบอารมณ์ความรู้สึกบางคนบอกโอ้โหพี่ไม่มีแฟนอะตายแน่เลยโดนเพื่อนล้อ
ครับ
โอ้โหเป็นโสดนี่มันช่างชีวิตบัดซบเหลือเกิน
ครับ
แบบมัน เรามีชีวิตอัน happy ได้
ครับ
มันก็บอกถึงวิธีการคิดแต่กว่าจะคิดได้อย่างเงี้ยมันก็แบบโอ้ยตีอกชกหัวร้องห่มร้องไห้อะไรเงี้ยมันหลายผ่านไปเยอะอะโอ้คนนินทาคนว่าร้ายคือ ชีวิตที่ฉันก็โดนแล้วเราเชื่อว่ามันเป็นเรื่องปกติปุถุชนที่หลายๆคนโดน
ครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมาบอกกันว่าเราผ่านมันไปได้ยังไง
อืม ครับ
เราคิดยังไง
อืม
Do you ever have that dream where you're walking naked down the
หรือคนที่ถามเยอะมากคือเรื่องแบบการดูแลตัวเองหาแล้วหาเงินทั้งหมด
ครับ
ไปบ้านปลายชีวิตแล้วไปให้หมอหรืออาจจะยังไม่ถึงบ้านปลายดีเข้าใจป่ะคือประมาณแบบ40-50แล้วแบบว่า
ครับ
เข้าโรงพยาบาลแล้วจ้าหรือว่าหาเงินมาทั้งหมดเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลไม่ใช่
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปสอบแสวงหาว่าเขาบอกว่ากินไอ้นั่นแล้วดีก็บอกว่ากินในยาวิเศษโอ้กินนั้นแล้วนั่น
อืม
กินอาหารปกติเลย
ธรรมดาธรรมดา
วิตามินเสริมนิดหน่อยหมอเป็นคนสั่งมาไม่ใช่แบบกินสุ่มสี่สุ่มห้า
ครับ <laughs>
ออกกำลังกาย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ยากเรื่องหนึ่งของชีวิตคนเลยนะ
ครับ
ก็บางคนนะซื้อคอร์สไว้แล้วจ่ายเงินเป็นหมื่นจนสถานออกกำลังกายปิดไปแล้วอะยังไม่ได้ไปเลย
ครับ
ใช่ไหม
จริง
จ่ายตังค์ไปแล้วด้วยปิดไปแล้วด้วยยังไม่ได้ออกเลยจ้าเราก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนเกลียดการออกกำลังกายมาก
อืม ครับ
แต่พอมันได้ออกกำลังกายแล้วปุ๊บเฮ้ยแม่งคือสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิต
ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่
จากที่เคยตอนบ่ายๆแบบโอ้แรงตก แรงตกปุ๊บเราต้องกินของหวานสินะ
อืมอืมอ๋อร่างกายก็แย่ลงอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเงี้ยครับ
ไม่ใช่แต่พอเราออกกำลังกายปุ๊บเฮ้ยมันมีกำลังว่ะมันมีความสดชื่นมันมีพลัง
ครับ
มันทำให้เราเนี่ยได้มีแบบกำลังทางกายทั้งใจในการแบบไปทำอะไรอื่นๆอีกมากมาย
ครับ
นี่คือความมหัศจรรย์ของการออกกำลังกายและการดูแลตัวเองให้ดี
<laughs> นั่นหมายความว่าเราต้องดูแลตัวเองก่อน
ใช่
อย่างนั้นหมายความว่าที่พี่แม่เขียนเล่มนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันเกิดจากชีวิตจริงๆ
ใช่
ครับ
ชีวิตเราก็เกิดปัญหาอย่างนี้แหละมีความทุกข์ ไม่สบาย อยากมั่นคงในชีวิต
อืมเป็นทุกคน
ถูกใช่ป่ะทุกคนมีปัญหาอย่างนี้
ครับ
จะมีใครเลี้ยงไหมหรืออะไรแล้วทำไมต้องรอใครมาเลี้ยงเลี้ยงตัวเองสิวะเฮ้ย
ครับ
ใช่ป่ะทำไมคนเราต้องนั่งรอเอ้ยเดี๋ยวก็มีคนมาเลี้ยงจริงเหรอทุกวันนี้มีผู้ชายเนี่ยบางคนนะได้ดีก็เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยไม่ใช่เหรอที่โดนหวยรับประทานนะ
จริง <laughs> ครับ
ถูกไหม
แต่เหมือนพี่จะฝังใจเรื่องการแบบความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงผู้ชายมาก
คือเราคิดว่ามีดีก็ดีนะ
ครับ
มีดีก็โชคดีไปแต่ถ้ามีไม่ดีอ่ะ แล้วมันนำมาซึ่งความปวดหัวมากกว่าเดิมอ่ะ
ยังมีดีกว่า
เพื่ออะไรอ่ะต้องมีแบบ ลูกตุ้มถ่วงอ่ะที่เขาเรียกว่าถ่วงความเจริญอ่ะเข้าใจไหม
<laughs> ครับ
มีไปเพื่อ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมติว่า ยังมีมาไม่ดีมีทุกข์มากกว่าสุข ก็อยู่คนเดียวเพลินๆไปก่อนไหมมีก็มีไม่มีก็ดูแลตัวเองได้ อะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นเขาจะกลายเป็นแบบเป็นผู้กำกับในชีวิตเราอะ
อืม อืม ครับ
สั่งให้วันนี้ร้องไห้สิ วันนี้เราต้องหัวเราะเพราะฉันเป็นคนสั่งให้เธอทำ
<laughs> ครับใช่ไหม
พ่อแม่เรายังไม่ขนาดนี้ปะพ่อแม่เรายังดิ้นรนแบบ ยังแบบแก่นเซียวใส่พ่อแม่ดื้อดึง
<laughs>
แต่แบบจะ
ทำไมเราต้องเชื่อมันวะอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งที่ มันก็ไม่ได้ดีอะไรกับเราขนาดนั้นปะวะเราต้องขอเงินมันกินเหรอเราถึงแบบต้องขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ความแตกต่างครับพี่จาก1 ถึง 18ต่างกันไงครับ
มันก็โตมากขึ้นหนังสือก็จะโตไปตามคนเขียนตามวัยวุฒิตามคุณวุฒิตามสิ่งที่ได้ไปเจอมาตามสิ่งที่เราตกตะกอนมากขึ้น
ครับ ครับ
เล่มนี้ก็จะโตมากขึ้นแล้วก็นิ่งมากขึ้น
อืม
แต่ในความแซ่บของตัวหนังสือก็ยังเป็นแบบของเราใช่ยังไงมันก็เป็นตัวตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังเคยย้อนกลับไปอ่านแบบเรื่องผู้ชายเร็วกว่าหมาแล้วไม่ได้มาจากดาวอังคารนะ
พี่กันแหละ อืม ครับ
ตกใจนะแอบตกใจ
แรงมาก
คือแบบให้เราไปเขียนอย่างนั้นอีกเราเขียนไม่ได้ละ
อืม
คือเราว่าในวัยตอนนั้นเนี่ย มันมีความตรงไปตรงมาสูงคือเราก็ชอบอันนั้นของเราเหมือนกันในความที่เราเป็นเราตอนนั้น
ณตอนนั้น
ใช่ใช่แต่อย่างตอนนี้มันก็โตขึ้นอีก
ครับ
แล้วถามว่าถ้าสมมติต่อไปหนังสือเราเป็นยังไงอีกมันก็คงจะเปลี่ยนไปตามคนเขียนอีกแหละเพราะหนังสือมันก็จะสะท้อนตัวตนของคนเขียน
ครับ ครับ
ไปเรื่อยๆ
มันเหมือนไดอารี่เนาะพี่เนาะเหมือนกับ่ว่าสมมติว่าในณเวลานั้นพี่เขียนตอนนั้นก็เป็นบันทึกเรื่องราวตอนนั้นแล้วก็
ใช ใช่ใช่
นั่นหมายความว่า เล่ม20จะเป็นไงครับ
น่าจะเป็นหนังสือแปลอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีแปลมา2เล่มก็คือ Why Men Love Bitches กับ Why Men Marry Bitches
ครับ
แม่ก็จะทำหน้าที่คือผู้เรียบเรียง
ครับ
นะคะให้มันภาษามันอ่านง่ายขึ้นสนุกขึ้นแซ่บขึ้น
ครับ
ดูเรื่องราวคร่าวๆแล้ว
ครับ
แซ่บถูกใจผู้หญิงแน่ๆ
แน่ๆ
ค่ะ
ครับอย่างนั้นขอพูดถึงเล่ม19ก่อนละกันก่อนที่ไปเล่มหน้า สุขสวยและรวยโคตรมันมีเคล็ดลับให้เพื่อนๆเวลาที่จะอ่านแล้วเนี่ยไปทำยังไงได้บ้างครับ
โอ้โหแน่นอน ถ้าอ่านแล้วทำจะได้ตามนั้น รับประกัน
ถือว่าเป็นทฤษฎี
ใช่คืออ่านปุ๊บ ถ้าอ่านเฉยๆแล้วก็วางเก็บไว้แล้วก็ไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมชีวิตมันก็จะเหมือนเดิม แต่หนังสืออะค่ะ มันจะมีแรงบันดาลใจให้คุณได้ลุกขึ้นไปเปลี่ยนชีวิตตัวเอง
อืม
เหมือนหลายๆคนที่ได้อ่านแล้วก็จะเข้ามาบอกว่าพี่ขอบคุณนะที่ทำให้หนูเนี่ยเก็บตังค์เป็น หนูกล้าเข้าธนาคารแล้วนะบางคนก็จะกลัวว่าแบบเฮ้ยเข้าแบงค์นี้มันยังไงอะเราต้องโดนดุไหมเราทำอะไรผิดเขาจะด่าหรือเปล่าเข้าไปเลยเราคือลูกค้าเราคือเจ้าของเงิน
<laughs> เขาต้องบริการ
ใครบริการไม่ดีเปลี่ยนแบงค์ใหม่เลย
ครับ
สงสัยอะไรถามเขาหรือความจริงแล้วนอกจากธนาคารมันยังมีบริษัทนู่นนี่นั่นอีกเยอะเอาไว้เก่งกล้าแก่งกล้ามากขึ้นแล้วก็ค่อยลองทำอะไรอื่นๆที่แบบเอาเงินไปบริหารมากขึ้น
ครับ
ได้เช่นกันแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอ่านแล้วก็เปลี่ยนตัวเองเช่นว่าจะดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม
หนังสือเล่มนี้แปลกอย่างหนึ่งตรงที่พ่อแม่จะเป็นคนอ่านเยอะ
อืม
อ่านเสร็จก็จะวางให้ลูกอ่านเราก็งงมากเลยแบบ
ให้ลูก
เฮ้ยอ๋อแสดงว่าผู้ใหญ่เขาก็ชอบอย่างนี้เปล่าอะไรเงี้ยคือเป็นแนวที่เขารู้สึกว่า
ครับ
เขาอาจจะอยากจะบอกลูกอย่างนี้
อืม
แต่เขาไม่รู้จะบอกยังไง
ให้หนังสือไปแล้วกันเป็นคำตอบ
ถูก ใช่เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีช่องว่างระหว่างวัยหรือว่าการเลือกใช้คำพูดหรืออะไรเงี้ยที่
ครับ
คนเราพอมันใกล้กันมากอ่ะมันพูดกันไม่ได้
ครับ
ก็บางคนก็ใช้หนังสือเล่มนี้
ในการสื่อสาร
ให้ลูกตัวเองอ่าน
นั่นหมายความว่า feedback ที่เกิดขึ้นจากหนังสือเล่มนี้ดีมากครับพี่แม่
ดีมากก็ตอนออกมามันก็เป็น bestseller นะคะมันก็ขึ้นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนก็ไปตามหาอ่านอะไรกันเนี้ยมันจะมีช่วงจลาจลแย่งหนังสือกันช่วงหนึ่งตอนออกใหม่ๆแล้วมันจะเป็นช่วงแบบงานสัปดาห์หนังสือพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือมันก็จะพิมพ์ออกมาเพื่อต้องกระจายไปที่งานด้วยแล้วก็ไปตามร้านด้วยอะไรเงี้ยพอไปถึงก็ไปน้อย
ครับ <laughs> แล้วก็ไปตามหนังสือ
พอไปน้อยก็จะแบบโอ๊ยตายฉันอยากได้ก่อนนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็พอหลังก็ได้กระจายกันครบละอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกเล่มของการซื้อก็เล่มละ2
ครับผม
บาทก็จะไปช่วยบ้านสายสัมพันธ์
อ่า
ซึ่งเป็นบ้านหนึ่งในเสถียรธรรมสถานที่ช่วยกับผู้หญิงที่ด้อยโอกาสท้องก่อนวัยอันควรอะไรเงี้ย ก็จะไปช่วยเขาแบบมีอนาคตกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ดีมากเลยครับพี่สุดท้ายเลยดีกว่าให้พี่ฝากถึงหนังสือสุขสวยและรวยโคตรครับ
ก็ฝากไว้นะคะแมวว่าแมวตั้งใจเขียนหนังสือเล่มนี้แล้วแมวก็ชอบมันมากจริงๆเพราะว่า มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นน่ะ
ครับ
ถ้าคุณมีจุดหมายว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะในทางเรื่องใดก็ตามนะแล้วไม่ว่าคุณจะมีแฟนหรือคุณไม่มีแฟนก็ตาม
ครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นปัจจัย อย่าเอาแบบว่าโอ๊ยฉันต้องมีแฟนเท่านั้นสิชีวิตถึงจะสมบูรณ์แบบ
ครับ
บางทีมันก็ไม่ใช่คำตอบนั้นเสมอไป
ครับ
อยู่คนเดียวหรือเป็นโสดเนี่ยคุณก็ทำชีวิตคุณให้สมบูรณ์แบบได้เช่นกัน
อ่า
แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะทำมันหรือไม่
ครับ
และตั้งใจแค่ไหน ส่วนวิธีและหนทาง ดิฉันได้บอกไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้วว่าเฮ้ย ทำเนี้ยแล้วมัน work
ครับ
ลองทำสิดิฉันก็เกิดมา ไม่ได้มีต้นทุนอะไร
อืม
สูงกว่าใคร เกิดมาด้วยครอบครัวธรรมดาหน้าตาบ้านๆเพียงแต่ว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
ก็เลยตั้งใจทำมันให้ดีขึ้นเท่านั้นเอง
อ่า
ค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนั่นเองครับยังไงก็แล้วแต่ครับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับโดยเฉพาะผู้หญิงครับหลายๆคนที่เห็นพี่เป็นไอดอลยังไงก็แล้วแต่ลองซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านดูครับเป็นประสบการณ์จริงๆจากพี่กาละแมนั่นเองครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับว่านขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ